อ่าเรามาดูการบวกดิจิโคลนกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ซาซึมะ หัวหน้าหน่วยแดดของเราไป เข้าไปสู่ด้านในนะครับ มันจะมี แลบห้องแลบทดลองนะครับ แล้วก็จะใส่ดิจิมอนตัวที่เราต้องการบวกดิจิโคลนไปนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะเป็นตัวหลัก เท่านั้น เช่นเวลาเราโจเกสเนี่ยเราจะมีดิจิมอนสองตัวใช่ไหมใช่ไหมเราจะต้องเลือกดิจิมอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเอาไว้เป็นตัวหลักในการโจเกสอยู่แล้วนะครับ เราก็เอาตัวนั้นแหละมาบวกดิจิโคลน นะครับ ตอนนี้ผมมีซีดเนี่ยผมใช้กาจิมอนเป็นตัวหลัก ผมก็จะเอามาบวกดิจิโคลนนะครับ ให้เราเข้าไปในด้านในนะครับ มันจะมี status ต่างๆให้ที่ให้เราสามารถบวกดิจิโคลนได้นะครับ ทั้ง เอ ที Block Critical นะครับ หลบหลีกแล้วก็ เอช พี โดยเบื้องต้นเนี่ยเราจะสามารถบวกได้แค่ สี่ ขั้นก่อนนะครับ เพราะว่ามอนของเรามันยังเป็นแค่ระดับ สามถึงห้า จะบวกได้แค่ สี่ ค่านี้ ส่วน เอช พี เนี่ยจะบวกได้ก็ต่อเมื่อเราทำระดับ หก ไปแล้วนะครับ อ่ะ โดย มาตรฐานทั่วไปเราก็จะบวก ค่าต่างๆ เลือกเลย ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือก เอ ที ซี ที กันก่อน อะไรอย่างนี้ให้มัน ให้มันมี damage บ้าง นะครับ โดยการบวก โคลนเนี่ยก็จะบวกเป็นขั้นๆไป จะมี หนึ่งถึงสาม สี่ถึงหก เจ็ดถึงเก้า สิบถึงสิบสอง แล้วก็ สิบสามถึงสิบห้า นะครับ ตามระดับดิจิโคลนนะครับ ขั้นแรก จากศูนย์เลยจะไปหนึ่งเราต้องใช้โคลน D แน่นอน สมมติเราใช้โคลน D ไป เออ ผมลืมบอกไปว่าดิจิโคลนเนี่ย มันแบ่งเป็น สาม ระดับนะ มีดิจิโคลนธรรมดา กับชั้นดี แล้วก็สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไง อ่ะ ผมเริ่มจากธรรมดาก่อนเลยนะครับ เราก็กดค่าที่เราต้องการเลือกแล้วเราก็ใส่เข้าไป ทีนี้ สิ่งสำคัญที่เราจะโฟกัสก็คือค่าตรงนี้ นะครับ มันจะบ่งบอกว่าค่าต่ำสุด ของขั้นแรกเลยเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ ที่เราจะบวกได้ ส่วนค่าสูงสุดคือ สองร้อยสิบสาม แน่นอนว่าเราจะต้องเอาให้ได้ค่าสูงสุด เพื่อให้ได้ damage ที่มันจัดจ้าน นะ ถ้าเราไปได้ค่าต่ำสุดเนี่ย พอผลรวมออกมา การบวกดิจิโคลนพลังโจมตีเราเนี่ยจะน้อยมากๆ ก็จะไม่ดี ไม่ว่าจะค่าไหนก็ตามเนี่ย ถ้ามันได้ต่ำสุดอะประสิทธิภาพมันจะน้อย จะน้อยลง ฉะนั้นเราควรได้ค่าสูงๆเข้าไว้นะครับ อ่ะ สมมติผมบวกกันไปก่อนเลย จะเห็นได้ว่าการบวกแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายด้วย ปะแล้วเราก็กดที่อัปเกรดตรงนี้ ผมแนะนำโคลนดีเนี่ยยังไม่ต้องใช้ Backup Disk นะครับผม Backup Disk เดี๋ยวเราจะใช้อีกขั้นหนึ่งอ่ะ โคน D เราบวกไปเลยนะครับจำจำค่าไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กับ สองร้อยสิบสาม อ่ะ สองร้อยสิบสาม นะ ท่องไว้ สองร้อยสิบสาม ปึ๊บ และเราก็เลือก หนึ่งถึงสิบสี่ อันเนี้ย ปึ๊บ โอ้ my god ผมได้ สองร้อยสิบสาม ก็ความก็หมายความว่าเราได้ค่าสูงสุด คือจบแล้วขั้นนี้ ขั้นนี้เรา perfect แล้ว ลุยเลย ลุยเลย แต่ถ้ากรณีที่เราได้ค่าไม่สูงสุด อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไง อ่ะ บวกต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น สี่ร้อยยี่สิบหก ท่องไว้ สี่ร้อยยี่สิบหก นะครับ สี่ร้อยยี่สิบหก ปั๊บ อ่ะ อ่ะ สามร้อยห้าสิบห้า ค่าต่ำแน่นอน ทีนี้เราจะทำยังไง สิ่งสำคัญคือแคปซูลตัวนี้ช่วยเราได้นะครับ โดยการกดที่ reset เพื่อเอาแคปซูลใส่เข้าไปแล้วเลือกค่านั้นๆนะครับ ที่เราบวกไม่ top หรือค่าต่ำ แล้วเราก็ reset ไปหนึ่งอัน มันจะกลับย้อนไปหนึ่งขั้น ซึ่งทำให้เราสามารถมาสุ่มค่าสูงได้อีกรอบหนึ่ง เห็นไหม นี่แหละคือประโยชน์ของ reset แคปซูล อย่าทิ้งนะทุกคน ปึ๊บ สี่ร้อยยี่สิบหก อ่า เห็นไหม ไม่ยากเลย เนี่ยเราได้ค่า top สองค่าแล้วนะ ต่อไปง่ายๆง่ายโอ้โห นี่เราจะ top ทั้งสามค่าเลยเหรอเนี่ย ต่อไปเป็นหกสามเก้านะครับ โอ้โห อันเนี้ยค่าไม่ top ผมรีต่อ รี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 เข้าสารนะครับ อ่ะ ใส่แคปซูลต่อนะครับ ปึ๊บ รีใหม่ รีใหม่จนกว่าจะได้หกสามเก้า อ่ะ หกสามเก้า อุ้ยเจ็บ หกสามเก้า เป็นไง นี่เราได้ค่า top มาใช้โดยใช้โคนธรรมดาล้วนๆเลย เห็นไหม เฮ้ย ดวงเราก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อ่า ต่อไปขั้นตอนขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ คือโคน D มันจะใช้แค่ หนึ่งถึงสาม เท่านั้น ต่อไปเราจะต้องถัดเป็นโคน C แล้ว เพราะโคน C จะใช้ สี่ถึงหก นะครับผมนะครับผม เราก็ใช้โคน C ธรรมดาไปก่อนเลย ป้าบ เห็นไหมค่าจะมากขึ้น แล้วเราก็เล็งเหมือนเดิมเลย เก้าเก้าห้า ท่องไว้ เก้าเก้าห้า และหา เก้าเก้าห้า ให้เจอนะ ป้าบ เก้าสองสี่ เห็นไหม เก้าสองสี่ มันไม่สูง เราต้องการ เก้าเก้าห้า step เดิม reset นะครับ reset ผมแนะนำว่าขั้น สี่ เนี่ย เราก็ยังไม่ต้องใช้ Backup Disk นะครับ เพราะว่ามันมันค่อนข้างเปลือง เดี๋ยวเราค่อยไปใช้ขั้นหลังๆเลยกว่า นะครับ โคน C ใช่ไหม ป้าบ เก้า เก้าเก้าห้า นะ เก้าสองสี่ อีกแล้ว เออรู้สึกว่าเรา เนี่ย พอมันไม่เริ่มไม่มีดวง เราจะใช้อีกวิธีหนึ่ง ก็คือ นี่นี่นี่เราจะใช้ Digiclone แบบพิเศษนะครับ คือตอนแรกเราใช้ Digiclone ทั่วไปใช่ไหมคือ คือรีมันพอเราบวก Digiclone อ่ะมันบวกติด แต่มันไม่ได้ค่า top ที่เราต้องการ เราอยากได้ค่า top เป้งๆเลย คือเราก็ต้องใช้ Digiclone ที่มีคำว่าชั้นดีนะครับ อ่ะ เราใส่ Digiclone ชั้นดีไป ทีเนี้ยจะเห็นได้ว่าพอเราใส่ชั้นดีไปปุ๊บ ค่าที่ได้เนี่ย มัน top เลย ไม่ว่าจะกดติดตรงไหนก็ได้ top ฉะนั้นกดให้ติดพอนะครับ Digiclone ชั้นดีป้าบ ไม่ติด ไม่ติดก็ใส่ต่อ เท่านั้นเอง ลุย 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 Digiclone ชั้นดีเราเยอะ ไม่ติด อ่า ไม่ติด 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 ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่า มันจะติดไหม นี่ใบสูตร อ่า ติดแล้วและได้ top ด้วย นี่แหละ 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 อ่ะ ต่อไปเนี่ย ผมคิดว่าต่อไปนี้เนี่ย เป็นจุดลองใจแล้ว จุดลองใจที่ว่าเราจะใส่ backup disc เลย หรือไม่นะครับ บางคนมี backup disc เยอะก็จะใส่ตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ขึ้นมา มันจะลดได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะ อันนี้ผมใส่นะ แต่ถ้าติดผมไปต่อนะเว้ย เนี่ย เห็นไหม ถ้าเรา fail เมื่อไหร่ ระดับที่เราบวกไว้อะมันลดลงมาเลยนะ มันเหลือขั้นสามเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าเราต้องเสียค่าบวกใหม่อีก ฉะนั้นตั้งแต่สี่ขึ้นไปเราสามารถใส่ backup disk เพื่อกันการลดได้นะครับ เช่น อ่า สมมติผมใส่ก่อน อันนี้ผมยังไม่ต้องใส่นะ ขั้นขั้นสามอ่ะ พอใส่ไปแล้ว พอเริ่มขั้นสี่ปุ๊บนะ ผมใส่ backup disk เลย ป๊าบเอ้ย ใส่โคนก่อน อ่า แล้วก็ใส่ backup disk backup disk เนี่ยจะเป็นการันตีว่า เออ ไม่ลดแน่นอน fail ไปเถอะ แต่เราไม่ลดแน่นอน แต่ถ้าติดคือแจ็คพอตปุ๊บ เนี่ย คือจะ fail ยังไงก็ไม่ลด เพราะว่าเราได้รับการปกป้องจาก backup disk นะครับ มีประโยชน์ตรงนี้นะครับ backup disk ปุ๊บ ใส่ไป หรือเรากด backup disk ก็ได้ นี่ อ่า ติดแล้วนะครับ เย้ พอติดแล้วเราไปต่อเลย หลังจากขั้นนี้เนี่ย เราไปต่อจนสุดทางเลย backup disk ยาวๆเลยพี่น้อง นี่เราใส่ backup disk ยาวๆ นะ เห็นไหม เห็นไหม เริ่มมีโอกาสแล้ว เริ่มมีโอกาส เริ่มเห็นแบบเห็นอนาคตแล้ว เริ่มเห็นอนาคตแล้ว ต่อไปคน C เราเสร็จแล้ว ขั้นเจ็ดถึงเก้าเนี่ย เป็น B แล้ว ทีเนี้ย เราจะเลือก B ธรรมดา หรือ B ชั้นดีดี ถ้า B ธรรมดาเราจะต้องเสี่ยงกับค่าแตกต่างที่ไม่ top คือถ้าดวงดีก็ได้ top นะ แต่ถ้าดวงไม่ดีก็คือก็ต้องรีอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเรามีโคนชั้นดี เราก็ใช้ step เดิม โคนชั้นดี ถ้าติดก็คือ top เลยไง ถูกไหม ปึ๊บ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  ใส่ก่อนคนชั้นดีแล้วก็ใส่ backup disc สองสี่หนึ่งเจ็ด อ่าติดแล้ว top แล้วบวกขั้นต่อไปได้เลยคน B ต่อ นะครับ ในกรณีที่เราใช้โคนธรรมดาเนี่ยมันจะ ต้องรีหลายรอบหน่อยถ้าเราดูไม่ดีนะ เพราะว่ามันไหนจะเสี่ยงกับการ fail และยังได้ค่าต่ำอีกใช่ไหมมันเสี่ยงเยอะ นะครับ อ่ะ รู้สึกเอ้ยผมรู้ว่ารู้สึกแปลกๆทำไมมันไม่ติดสักทีอ่า พอเรารู้สึกว่าชั้นดีมันไม่ติด ชั้นดีมันไม่ติดสักทีผมมีอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับเป็นไอเทมที่หายากยาก หายากที่สุดแล้วกันเพราะว่าบางทีมันจะได้จากโปรโมชั่นต่างๆหรืออีเวนต์ต่างๆนะครับเขาเรียกว่าดิจิโคนระดับ สุดยอดดิจิโคน นะครับนี่ มันจะเป็นสุดยอดแบบนี้ สุดยอดดิจิโคนเป็นดิจิโคนที่สามารถ กดอะไรก็ได้ไม่ต้อง กลัวเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ top ติดแน่นอนนะครับเช่นค่านี้ผมบวก ผมบวกดิจิโคนชั้นดีไปแบบนานมากแล้วมันไม่ติดให้เราสักที เนี่ยอย่างเงี้ย และเรามีสุดยอดดิจิโคนอยู่ ไม่รอช้าใช้ไปเลยแล้วกัน นี่สุดยอดจะเป็นเขียนแบบเขียนคำว่าสุดยอดนะ ป๊าบ พอใส่ไปปุ๊บเห็นไหมถ้าติดก็คือสามหนึ่งสองเจ็ดค่า top แล้วมันไม่แล้วมัน top แน่นอนอ่ะไม่ต้องใส่ backup disc กดไปเลยเนี่ยหนึ่งถึงสิบสี่อ่ะกดใบไหนก็ติด เห็นไหม นี่แหละสุดยอดดิจิโคนส่วนใหญ่นะสุดยอดดิจิโคนเขาจะใส่กับค่าคี เป็นพิเศษเพราะว่าค่าคีเนี่ยจะเป็นจุดทศนิยม มันยากที่จะ top ฉะนั้นเอาสุดยอดดิจิโคนอ่ะมาใส่ค่าคีดีกว่า ส่วนค่าพวกนี้เราสามารถสุ่มเสี่ยงได้นะครับต่อไปมันค่าอะไร อ่ะผมใส่โคนชั้นดีอีกรอบหนึ่งคิดว่ามันต้องติดแหละ อ่าติด แค่นี้เองทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมทำ ยาวๆแล้วกัน ต่อไปเป็น คน A แล้วนะ คน A ชั้นดีแล้วนะ อืมอันนี้คน A มันเริ่มยากแล้วจะเห็นได้ว่ายิ่งโคนสูงขึ้นโอกาสเฟลเริ่มเยอะขึ้นก็ เหนื่อย บางคนก็ท้อเหมือนกัน กับการบวกดิจิโคนแบบนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมใส่โคนชั้นดีไป ไม่ติดให้ผมเลยเห็นไหมเห็นปะ คือเราจะต้องผ่านไปให้ได้อะ เนี่ยไม่งั้นมันบวกสุดไม่ได้ไง อย่าลืมใส่ backup disc นะครับทุกคนถ้าเราไม่ได้ใส่สุดยอดดิจิโคนเนี่ยอย่าลืมใส่ backup disc เพราะว่าถ้าเราทำ top ไปแล้วแล้วมันย้อนกลับมานี่ เหนื่อยสองเท่าเลยนะ backup disk สำคัญอย่าเสี่ยงเด็ดขาด บางคนแบบว่า อุ๊ย อีกค่าเดียวเองเสี่ยงดีกว่าอาจจะติด อย่านะเว้ย มันไม่คุ้มกับที่เสียไปนะเว้ย มันไม่คุ้ม มันไม่คุ้ม ผมการันตีได้ว่ามันไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวผมเก็บของก่อน แป๊บหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ผมมีโคนชั้นดี เดี๋ยวผมใส่โคนกดโคนชั้นดีออกมาเยอะๆโอเค แล้วก็ลุยต่อ เรา เอ ที เราจะเยอะ จะสุดแล้ว จะสุดแล้ว ตอนนี้เราไปสิบแล้ว เราไปสิบแล้ว เราก็ใส่โคนชั้นดีต่อนะครับ คือเราไม่อยากเสียสุดยอดดิจิโคนไปเยอะ เพราะว่ามันหายากเหมือนกันนะ บางทีมันได้จากอีเวนต์บ้าง ตีบอสบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งการใช้ดิจิโคนธรรมดาแหละ ทุกคนจะสังเกตค่าใช้จ่ายมันเยอะนะ แต่พอมาเป็นชั้นดีปุ๊บ เฮ้ย หนึ่ง เอ็ม ให้ตายเถอะนะครับ อ่า ติดแล้ว คือถ้าชั้นดีปุ๊บติดก็ top เลย คือขอแค่ติดพอ เอาให้มันติด เอาไหมฮึบ ฮึบ ฮึบ ใบนี้แล้วกัน โอ้ my god เห็นไหม เห็นไหม แบบเนี่ย มันเป็นการหลอก คือแบบ เฮ้ย เอานี้ ใบนี้แล้วกัน เนี่ย อย่างเงี้ย แม่งชอบติด อย่างเงี้ย อันเนี้ยคิด คิดไว้นะ อันเนี้ยเท่าที่คิดไว้ อ่ะ เอ ที เรา top สิบห้าแล้ว เรามั่นใจว่าเรา top เพราะว่าเรา มันมีวิธีเช็คนะ จริงๆเคยทำคลิปวิธีเช็คไปแล้ว เอาไว้ค่อยดูแล้วกันนะ แล้วก็ทีเนี้ยเราไปดูขั้นอื่น ทีเนี้ยสิ่งที่ยากลำบากก็คือ critical นะครับ แน่นอนการใช้ critical จะ top cri เนี่ย ใช้โคนชั้นดีอย่างต่ำนะครับ ใช้โคนธรรมดาไม่ได้เลย เพราะมันไม่ top แต่ว่า cri ของผมเนี่ยไม่ top แน่นอน ผมจะ reset all นะครับ นี่จากสิบนะครับ ที่ผมบวกมั่วๆไปนะครับ ตอนนี้ผมจะ reset all ป๊าบ ถูกไหมวะ ซี ที นะ ต้องกดได้ดีนะ ยังไม่ใช่ เอ ที นะ ซี ที นะครับ ป๊าบ อ่า จากสิบมันเหลือศูนย์เลย พอมันเหลือศูนย์ปุ๊บ เราบวกแบบชั้นดีเลยนะ ใช้ดิจิโคนดีชั้นดีไปเลย ป๊าบ กดไปรัวๆ ดิจิโคนดีอ่ะ ยังไงก็ติด เพราะ fail มันมีแค่สองอันเองถูกไหม ก็ใส่ไปเลย นี่ ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะสอนบวกแค่สอง สอง สองค่าเนาะ น่าจะเห็นภาพ เดี๋ยวสี่ค่ามันจะยาวไป อ่ะ พอดีปุ๊บ ไป C เลย พอดีปุ๊บ ไป C ชั้นดีต่อนะครับ C ชั้นดี C ชั้นดีขั้นแรกบวกได้ ไม่ลด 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 อ่า ไม่ลด แต่ขั้นต่อไปเนี่ย จะต้อง backup disk เหมือนเดิม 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 อ่า มันต้องติดให้แล้ววะ อ่า เรื่อยๆ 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 รัวๆ รัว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 ป้าบ แหมเริ่ม fail แล้ว fail เริ่มเยอะแล้ว fail เริ่มเยอะแล้ว ถ้าสุดยอดเรามีเราก็ใช้สุดยอดได้นะ ไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ว่า C มันค่อนข้างยังบวกพอบวกง่ายอยู่ไงการใช้สุดยอด C อ่ะก็ เอ้ยหมดแล้วต่อไปเป็น B B ผมใช้สุดยอดเลยนะ ไม่ไหว ปาบ ถ้าสุดยอดก็คือ ฟรีๆไปเลยนะครับอ่ะเพราะ B เยอะผมมี B เยอะอยู่ อืมได้ได้ได้ บวกยาวไปอย่าคิดมากจริงๆใช่อย่าคิดมากการบวกดิจิโคนเนี่ยเราต้องอยู่กับมันนาน <laughs> อยู่กับมันนานเครียดกับมันนานอยู่นะครับกว่าจะขึ้นค่าเพราะบางทีก็ มันมันคือเงินทั้งของเราทั้งนั้นอะ ถูกไหมต่อไปเป็น A นะครับผมซัดเลย ไม่ไหว <laughs> นะครับดูจากดวงตอนนี้เราไม่ไหว ขอคีเนี่ย จัดไปเลย สุดยอดรัวๆนะครับ ถ้าเราทำถ้าเราทำชั้นดีกับสุดยอดเนี่ยแน่นอนมันได้ค่า top อยู่แล้ว ปึ๊บ ต่อไปเป็นขั้น S แล้วดิ S แล้วนะ S แล้ว S แล้ว ปึ๊บปึ๊บ อ่า S จะหมดแล้วนะอ่ะตอนนี้เราเห็นลำไรแล้วลำไรแล้วว่า เอ ที กับ ซี ที ตอนนี้เรา top ทั้งสองค่าแล้ว ซึ่งการได้การบวกได้ถึงอย่างนี้เนี่ย ก็ตีมอนได้ ทุกที่แล้ว นะครับการ บวกโจมตีคีอะไรอย่างเงี้ยก็ตีมอนได้แรงทุกทุกที่แล้ว แต่ว่า ถ้าเราพูดถึงเรื่องการรับ damage มา ค่าต่างๆไอ้พวกนี้เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับอันเนี้ยเราพูดถึงเรื่องเราตีเขาใช่ไหม แต่ไอ้สองไอ้สามอย่างเนี้ยเขาตีเรานะครับเราก็จำเป็นจะต้องบวกเหมือนกันก็ พยายามบวก ให้ได้ทั้งสี่ค่าทั้งห้าค่านี่แหละจริงๆตัวหลักของเราก็ควรบวกทั้งห้าค่าเลยแต่เบื้องต้นผมบอกไปแล้วว่า ระดับห้าระดับสามถึงห้าเนี่ยบวกได้แค่สี่ค่านี้ก่อน นะครับ แล้วทางทำระดับหกแล้วเราค่อยไปบวก เอช พี เพิ่มแค่นี้เอง เป็นไงน่าจะพอเข้าใจบ้างเนาะ คลิป บวกดิจิโคน นะครับเอาไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาบวก มาทำก้าวข้ามกันดีกว่านะก้าวข้ามก้าวข้ามระดับหกนะครับโอเคโอเคโอเคเจอกันเจอกันนะครับสวัสดีครับ